ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สนุกสนานด้านความบันเทิงมาเด้อมาเบิ่งวงแสงทองฟินแลนด์หมู่เฮาชาวคนที่ฮักกันมันแก่นแสงทองฟินแลนด์มาแล้วเด้อ FC จากหลายปีที่เฮาคอยสร้างสรรค์มีผลงานทั้งตลกทั้งศิลป์ ช่วงนี้ ได้เจอ เปิดเพลงชายหญิงมาสดิ่งมาชม ทุกชมรมทั่วแดนไกลๆเด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งน้ำกัน
แสงทองฟินแลนด์มาเป็นลูกเป็นหลานที่ภูมิตาหมอลำนำสมัย
ใจ FC จะกี่ปีกันจะมีปัญหาแสงทองฟินแลนด์กลับมาให้แฟนเมตตาเอาไว้ สนุกสนานม่วนเฮฮา มีดังก้องฟ้าวงแสงทองฟินแลนด์ ไปคือเขาเนี่ยปั้นแก่น ให้คู่แฟนเพลงตลอดไปเด้อ FC
เจ้าผู้สาวเจ้า
ทุกชมรมทั่วแดนไกลๆเด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งน้ำกัน
แสงทองฟินแลนด์มาเป็นลูกเป็นหลานที่ภูมิตาหมอลำนำสมัย
ใจ FC จะกี่ปีกันจะมีปัญหาแสงทองฟินแลนด์กลับมาให้แฟนเมตตาเอาไว้ สนุกสนานเฮฮา มีดังก้องฟ้าวงแสงทองฟินแลนด์
ไปคือเขาเนี่ยปั้นแก่น
ให้คู่แฟนเพลงตลอดไปเด้อ FC
คือเขาเนี่ยปั้นแก่น
ให้คู่แฟน ตลอดไป
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีน้องครับวันนี้ครับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับมาหอดจอดถึงแล้วนะครับในช่วงแรกๆขออนุญาตนะครับรายงานเหนือรายงานตัวพอสังเขปนะครับให้พี่ให้น้องรู้จักว่าชื่อเสียงเรียงนามชื่ออย่างมาได้ใสจังใดสันนิษฐานเนาะเอ่ยเนาะ
เอาสันบอก
ครับผมสวัสดีครับรายงานเหนือรายงานตัวครับผมต้าสาธุแสงทองฟินแลนด์ครับรายงานเหนือรายงานตัวน้องพี่น้องครับ
ครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พี่หมีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับผู้บอหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิ่งหำตรงเด่นพลต้นแก้วแสงทองฟินแลนด์สวัสดีครับ
เต้อีกแล้วบอก มันจะสิว่าเจ๊ได้หมดนี่
มักบอแม่มักหำตรงมักบอ ฝากนี่เด้อปีแรกกับการเดินสายกับแสงทองฟินแลนด์ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านพักน้องแคทแล้วก็พี่โส นะครับแล้วก็กับเขากับนามด้านหลังเวทีขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ
ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์
โอ้ยหัวไฟก็เลยสีสัก
ขอบคุณมาลัยจากพี่นุ้ยด้วยนะคะ
คนหล่อครับ ท่านต่อไปเลยครับ
ผมอ่ะ
พี่เนอร์
ครับ
มาหรือยังอ่ะ
มาแล้ว
ยังไม่มาจากกาฬสินธุ์
ยังไม่มีใครมาจากกาฬสินธุ์สักคนเลย
จริงๆรอหำตกอยู่หำตกไปเลยนะครับ
ไปนานแล้วพี่
มาแล้ว
โอ้ยเขาติดโต๊ะห่านล่ะ
อย่าว่าสันว่าสีเรื่องของแห่งตั้งสติอยู่ฟังเสียงกูฮูเลียงเลย
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับหนุ่มจากยโสธรขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์บ้านฮักวินเนอร์นะครับ แล้วก็พี่เดียแม่ฉับนะครับ แล้วก็แม่น้องญี่ปุ่นด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณมาเลยจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์นะคะจากแม่น้องญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเตยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผมขอบคุณมาจากพี่เดียแล้วก็ พี่ ร้อนจังเลย พี่ยาพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็จากแม่แม่พี่บ้านบ้านทุกบ้านด้วยนะครับผมก็ขอการบ้านไหนมากขึ้นกันนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เราต้องไปเติมแล้วนะตอนนี้
ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนพัทยาค่ะ ขอบคุณรางวัลจากพี่คันและจากบ้านพักน้องน้ำตาลวินเนอร์นะคะ
นี่คือศิลปินจากแสงทองฟินแลนด์
ไปพวกกี่ไร่ลงไปนางพัก ไปเอาสติกับ